พี่บอก ปู ปู ครับผม ครับ อันงาไผ่มันลงมา มันเลย โอ้ พี่ปู สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ฝนตกครับผมนะ ก็อยู่กับช่องบ่าวถิน ถิ่นภูไทนะครับเนาะ ออกมาวันนี้ฝนตกแต่ดึกเลยครับ มืดคืนนะครับ ฝนรินมืดคืนเลยครับ อันนี้ก็หลวงปู่ท่านก็เดินออกมาจากถ้ำลงเขาเพื่อบิณฑบาตนะครับเนาะ โอ้ ฝนตกครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับโทรศัพท์นี้ของคุณนพดลนะครับ ก็กันน้ำได้นะครับเนาะ เครื่องนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ ที่ได้เอามาถ่ายข้อวัตรปฏิบัติของหลวงตาให้ญาติธรรมได้เบิ่งได้ชมกันครับ มีฝนตกนะครับ แล้วก็ไฟฉายอันแจ้งสว่างของคุณอีหยังเนาะ ลืมอีกแล้ว <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ฝนตกนะครับ นี่นะครับ
ถอดเกิบดีกว่า
อ๋อ
เออ
<laughs> มันมืน <laughs> มืน
ถอดเกิบอยู่
ครับ
กินเปล่าบ่กิน
ครับผม อ้ายมาแต่เมื่อวานบ่ครับ
มาแต่เมื่อวาน
ป๊า นอนไสครับเมื่อคืน
นอนคืนนั้นกันเลย
โอ้โห โพะก็มาแต่เมื่อวานเนี่ย
เออ
ครับ แต่เบะเพิ่นโทรว่าโพะมันลืมโทรศัพท์เพิ่นว่า
เออ บ่ได้ถือมาให้บ่
<laughs> บ่ได้แวะเลยแล้ว ฝนมันตกแฮงอะ มืดเลยนะผมว่า มาแล้ว ออกมาตี 3 ครึ่ง โอ้ย ว่าจะอันนี้อยู่ผมว่า
ผมมาตี 2 มาหาลุงตา
ครับ ฝนก็รินหมดคืน ตกยานมื้น
ปวดเนาะ โอ้ไฟฉายนี่คักเนาะ
ครับ <chuckles> แจ้งดี
เจ้าถ่ายวิดีโอไว้พร้อมแม่นบ่เนี่ย
ครับ อันนี้ท้อมันแตกเหรอปู่ สงสัยมันหลุด กิ่งหลุด เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นกันน้ำผมก็เลยลองเบิ่ง
เออ
มันบ่แม่นสิกันน้ำออกบ่พ่อ
ฮะ
โทรศัพท์บ่แม่นกันน้ำออกบ่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิถามเรื่องไอ้การลง YouTube การลงไอ้ Facebook เนี่ย
ครับครับผม
เพราะว่าถ่ายวิดีโอไว้แล้วถ่ายด้วยกล้องธรรมดาด้วยแต่แอปกล้องอะนะ
ครับผม
แล้วเราสิเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน Facebook แบบใดนะ
เฟซ ครับครับครับ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับแต่ว่าไอ้มันสิกำหนดบ่ให้เกิน4นาที5นาทีครับ
เหรอ
ครับแต่ซั้นมันลงบ่ได้มันไฟล์มันใหญ่หลายมันยาวหลาย
ต้องถ่ายด้วยแอปของ YouTube กับ Facebook โดยตรงเลยแม่นบ่
มันครับถ้าไลฟ์สดน่ะได้อยู่แต่ว่าถ่ายเป็นคลิปน่ะมันบ่ให้เกิน5นาทีครับ
เหรอ
4นาที5นาทีครับประมาณนี้
เอาเวลาเขาถ่าย เป็นชั่วโมงเฮ็ดเขาคลิปบางคลิปเป็นชั่วโมงจั่งใดคือเฮ็ดได้ซั้นน่ะ
เขาไปลง YouTube อะได้อยู่แต่ว่าถ้า Facebook น่ะมันสิบ่ค่อยได้ครับ
บ่
ครับผม
อ๋อแต่โอ้แต่ถ่าย YouTube นี่ได้
ครับ
อ๋อ
แต่มันก็สิช้าแต่ว่าเขาไปลงในคอมเขาสิเฮ็ดในคอมในหยังอะนะคันโทรศัพท์มันก็สิบ่ค่อยได้ มันประมวลผลมันสิช้า ครับ ผมก็บ่ค่อยเก่งดอก <laughs> ผมบ่ค่อยเป็นปานใดดอกการลงการหยังผมถ่ายอย่างเดียวผม ส่วนหลายก็ได้
หลวงตาเพิ่นยังบ่ละเรื่อง ไอ้ เรามีจีวรผืนเดียวล่ะมั้งเนาะ
ครับมีชุดเดียวครับผม
อ๋อ
มีชุดเดียวมื้อนี้ต้องได้หาถ่านขึ้นไปให้หลวงตา
หาหยังก่อ
ถ่านไอ้นี่ถ่านก่อไฟครับ
ถ่านก่อไฟน่ะ
ครับผม
ฟืนอยู่พุ่นบ่ได้อึดเดะ
ครับฟืนบ่มันฟืนมัน ก็เบิ่งก่อน
เวลาก่อมันก็เป็นถ่านเองเหรอวะ
ครับ <chuckles> ครับผม
แม่นบ่
ครับได้อยู่
ถ่าน
ได้
ไอ้ฟืนหลายอยู่นะ
แต่ ฟืนย้านแต่มันควันมันแรง
อืม
ครับแต่ว่าถ้าก่อแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นถ่านก็โอเคก็ได้อยู่
อืม
ครับผม แต่ว่าเตาน่ะผมเอาขึ้นไปแล้วเพิ่นไปก่อเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ เพราะว่า จีวรหลวงตามีชุดเดียวเพิ่นใช้แค่ชุดเดียว
นึกว่าหลวงตาเพิ่นย่างลงมาก่อนเลย เข้าห้องน้ำเนาะเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับ โอ้โห แม่ท่า ปู่มาทางนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาออกเองครับผม เดี๋ยวผม ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ นี่อยู่ในช่องบ่าวถินถิ่นภูไทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับโทรศัพท์ก็เป็นของคุณนพดลนะครับนะ นพดล ครับ ส่วนไฟฉายก็เป็นของคุณนนท์สองหลงกรุงนะครับเนาะ ที่มอบให้บ่าวถินเอามาส่องให้หลวงตาท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเนาะ มื้อนี้ฝนตกนะครับเนาะ โอ้ ตกหมดคืนครับเนาะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ สาธุครับ สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกอย่างแฮงเลย เดี๋ยวก็มีคุณตามานำครับ แล้วก็มีพี่นะครับ ก็ขอบคุณครับ ทีแรกว่าสิบ่ไลฟ์ เพราะว่าฝนมันตกแฮงนะครับเนาะ อันนี้ก็ได้ถ่ายเป็นคลิปก่อนครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ขอโทษขออภัยครับ สวัสดีครับ